นะสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนอีกครั้งนะครับผมวันนี้มาพบกับ Tannyrko นะในวันนี้เราอยู่กันกับ Dead by Daylight นะครับผมเหมือนเดิมนะผมเป็นเซิร์ฟ test นะผมในการที่ Co-op กับResidentEvil นะผมเมื่อคลิปที่แล้วเราเล่น Nemesis ไปแล้วแบบกากมากๆ <laughs> สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผมแล้วก็ ในวันนี้เราจะมาลองเล่นเนาะ1 Survivor อีกคนหนึ่งที่เป็นตัวเข้ามาใหม่นะผมคือ Survivor ใน chapter เนี่ยเขาจะมี2ตัวนะผมก็คือจิลกับลีออนเนาะเดี๋ยววันนี้เราลองมาเล่นจิลกันก่อนนะผมแต่ก่อนที่เราจะไปเล่นเนี่ย <laughs> เรามาอ่าน perk ของเธอก่อนดีกว่านะผมก็คือเธอจะมาพร้อมกับ3 perk เนาะ perk ที่1ครับกับระเบิดสังหาร เดี๋ยวผมขอทำความเข้าใจก่อนแป๊บหนึ่ง เมื่อใดที่เรา เหมือนซ่อมเครื่องได้ประมาณ 66% แล้ว ซ่อมหลังจากที่เราซ่อมอ่ะ อย่างน้อย3วิอ่ะให้แตะปุ่มความสามารถพิเศษเพื่อวางกับดักระเบิดนะผม กับดักนี้จะทำงาน35วิเครื่องปั่นไฟที่ได้รับผลกระทบกรณีผู้เล่นทุกคนจะเห็นเป็นออร่าสีเหลืองสามารถใช้กับดัก กับเครื่องปั่นไฟได้เพียง1ชิ้นเท่านั้นเมื่อฆาตกรทำเครื่องปั่นไฟที่วางกับดักไว้เสียหายกับดักจะระเบิดทำให้ฆาตกรสตัน และทุกคนแถวนั้นตาบอด หมายถึงว่าเวลาเราปั่นไฟไปอ่ะ 66% แล้วให้เรากดปุ่มความสามารถก็คือไม่รู้ปุ่มไหนเหมือนกัน <laughs> มันจะทำการติดระเบิดนะผม โดยที่ จะมีระยะเวลาขึ้นอยู่กับ perk กันแหละว่าขั้นไหนนะผมโดยเมื่อติดระเบิดไปแล้วอ่ะฆาตกรเวลามาเหยียบเครื่องจะทำให้มันระเบิด stun นะผมทำให้ฆาตกรเนี่ยมองไม่เห็นเราอะไรประมาณนี้ โอเคเป็นการอธิบายเข้าใจแค่คร่าวๆนะผมส่วน perk ที่2การฟื้นคืนนะผมหลังจากถูกปลดจากตะขอหรือปลดตัวเองออกจากตะขอแล้วจะสามารถ รับความคืบหน้าในการรักษา 40% หมายถึงว่าถ้าเกิดเพื่อนช่วยเราลงจากตะขอและหรือว่าเราดิ้นหลุดออกมาเอง จะมีไอเวลาเราฮิวอ่ะมันจะเป็นหลอดวิ่งใช่ไหมมันจะขึ้นมาให้เลย 40% ทันที แล้วดูคำแปลข้างล่างภาษาไทยตาฉันละอีเวนจิววาเลนไทน์ <laughs> อันนี้ก็ดีนะเหมือนพอลงมาจากตะขอแล้วก็ฮิวตัวเองเนี่ยเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะผม ส่วน perk ตัวสุดท้ายก็คือแรงโต้กลับนะเมื่อคุณชำระล้างโทเทม จะเร็วขึ้น 20% จากการชำระล้างนะครับผม และจะเห็นออร่าของโทเทมที่อยู่ไกลๆของคุณด้วยเป็นเวลา2วิ อันนี้เหมือนเป็น perk สำหรับนักฟาร์ม <laughs> นักล่าของนะผมก็คือว่าพอเราไปแกะโทเทมเนี่ยมันจะเร็วขึ้นกว่าเดิม 20% นะผมแล้วเราก็จะได้เห็นออร่าของโทเทมอื่นๆที่อยู่ไกลตัวเราอะประมาณ2วิ นั่นแหละประมาณนั้น perk ที่ ผมอยากลอง perk ระเบิดอันนี้เอา perk ระเบิดไปทำเนี่ยไปเล่นด้วย นะ perk จิลเนี่ย2อันนี้น่าสนใจแต่ perk totem ไม่ผมไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ส่วน item ก็ยังไม่มีนะเป็นเซิร์ฟ test ต่างๆนะผมก็โอเคไปเดี๋ยวเรากดรอลุยอะ สำหรับจิลเรามาดูโมเดลของเธอกันก่อน หน้านี่ก็คือ ได้ลิขสิทธิ์อะเนาะก็คือเอามาจาก RE เลยนะครับผม เป็นชุดในรีเมคนะฮะ ถือว่า รายละเอียดก็กำลังดู รายละเอียดครบถ้วนนะ ตอนเราเล่นเนเมซิสเนี่ย ผมหาห้องนานมาก แต่อันนี้เหมือนคนอยากมาลองค่าไอ้นั่นไงคนใหม่ด้วยแบบผู้รอดชีวิตคนใหม่ก็เลยแบบ หาเร็วหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมอยากเล่นด่านไอ้สถานีตำรวจอะ คลิปที่แล้วเราเล่นเนเมซิสมันไป ด่านเฟดดี้ ผมเล่นเฟดดี้ไม่เป็น โอ้ยสะอึก ผมเล่นด่านเฟดดี้ไม่เป็นผมบอกเลยผมหลงมากเมื่อคลิปที่แล้ว แขวนใครไม่ได้เลยโคตรกาก นะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาดูว่าเรามีเฟิ่งหมินด้วยเนาะ ลีออนแล้วก็จิว2คนนะครับผมชุดนี่น่าจะมีชุดนี้แล้วก็เป็นชุดเขาเรียกไงชุดจุติอะที่เป็นเลือดนะครับผม เดี๋ยวก็ต้องพอตัวจริงมาก็ต้องอัพซะหน่อยนะฮะออกไปแล้วว่าคนหนึ่ง จะได้เล่นไหมวันนี้ เดี๋ยวเรารอก่อนนะครับผม สักครู่นี่คือผมไม่ได้เล่นนานขนาดไหนทุกคนดูเลเวล20 rank 20จะรีทุกวันที่13ของเดือนคือผม rank 20ไม่ได้เล่นมาเป็นปี แล้วมันมี3คนน่ะไอลีออนไปไหนวะ เวรกรรม ผมอยากเล่นไง ผมอยากเล่นตัวใหม่ มาแล้วเว้ยกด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  เดี๋ยวคลิปนี้เป็นจิวก่อนนะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าลีออนแน่นอนนะครับผม โอเค ตอนนี้เรารอเขา confirm กันให้เรียบร้อย จิวอีกตัวหนึ่งแม่งไม่กดว่ะ มันต้องเหมือนแบบว่า เขาเรียกว่าไงฟาร์มด้วยเนาะแล้วก็แบบ perk ที่ตัวเองแบบคิดว่าถนัดแล้วก็น่าจะใช้ให้เป็นประโยชน์ได้สูงสุดอะไรประมาณนี้ถึงจะมีสิทธิ์รอดอะไรประมาณนี้นะ ไปเดี๋ยวเราลองดูผมอยากได้ด่านแรคคูนขอลองให้เป็นแรคคูนซิตี้ นะ ไม่ได้จุกมาเป็นปีแล้วอะ เขาหยิบอะไรกันมาเต็มแล้วเนี่ย ของฆาตกรเป็นอะไรวะสีดำ ดูไม่เป็นแล้วด้วย เกมนี้หายไปจากสารระบบผมมากอะผมบอกเลย เนเมซิส เราเล่นไปละหนวดของเขานี่ใช้ยากเหลือเกินนะครับผม จำกัดการ stun ซอมบี้ชั่วคราวด้วยการทำให้พวกมัน คือซอมบี้เนี่ยเราสามารถ ส่องไฟฉายได้สามารถพับไม้ได้นะครับผม ที่เหลือก็ต้องวิ่งจุกอย่างเดียว ซึ่งไม่รู้ว่าจะจุกยังไงให้พ้นด้วย เรามาลองดูกันว่าจิวจะ เป็นยังไงกันบ้างนะผม เป็นคนที่หาง่ายเว้ยส่วนเป็นผีหายากแม่งสลับกับ Home Sweet Home ปะ Home Sweet Home คือเป็นคนหายากแต่เป็นผีหาง่าย งงเหมือนกัน หรือว่ามันเป็นเซิร์ฟ test ด้วยผมก็เลยคนแบบไม่ค่อยมาเล่นหรือเปล่า เหมือนแบบรอตัวจริงเลยอะไรประมาณนี้วันที่15นะครับผม ผมว่าน่าจะได้กลับมาเล่นอีกนะ การทำตามจุดหมายให้สำเร็จบาบาบา โหลดช้าจังวะ เดี๋ยวเรามาดูกัน การจู๊ของผมในรอบ หลายเดือนจะเป็นยังไง ขอร้องอย่าหลุดนะเพื่อน มันเล่นยังไงนะเวลามีเสียงแล้วก็ spacebar แล้ว ไปซ่อมเครื่องก็แค่คลิก นะน่าจะประมาณนั้นผมกำลังรำลึกอยู่ ขอเป็นด่านและคูณขอเป็นด่านและคูณ โหทานทรมานอะไรวะเนี่ย ฟาร์มโควินโอ้ยเกิดพร้อมเครื่องเลยวะ โอ้นี่มันไล่ข้าวโพดเหรอ อุ๊ยเชี่ยตกใจจิว โอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> มือนี่พร้อมอยู่ตรง spacebar ไม่ได้เล่นนาน มันสามารถมองหลังได้นี่แหละ อุ้ยเสียงอะไรเสียงซ่อมเครื่อง อุ้ย จบแล้วชีวิตกู รีบกดอยากได้ skill check ไงขอโทษเพื่อน โอ้เดี๋ยวนี้มันมีแอนิเมชันอย่างนี้เลยเนาะ แบบจี่ไฟ ไปละไม่อยู่ละกูทำเพื่อนพลาด2 ครั้ง ขอโทษเพื่อน <laughs> นี่มันเป็นด่านไล่ข้าวโพดใหม่อ่ะเนี่ย ผมเพิ่งเคยมาเล่น วิยอนโดนทุบว่ะ วิ่งได้ตลอดไม่มี stamina หมด ตรงนี้แม่งมี hook อะไรเยอะแยะวะเนี่ย สวยเพื่อน ขอโทษที่เราปั่นไม่เป็น อุ้ยพี่เนเห็นแล้ว ลียอนโดนไล่อยู่ เราติดกับระเบิดตรงนี้ได้ปะ ไม่ได้เล่นนานกดผิดไป2 อัน เมื่อไหร่จะได้วะเนี่ยกับระเบิดอยากติดอะ ไม่รู้กดอะไรเหมือนกัน จะได้แล้ว กด E ติดกับดักโอเคแบบนี้เลยใช่ไหม อ๋อแล้วมันก็มีเวลานี่หว่า มาละพี่เนมาหากูละ พี่เนระเบิดไปดีพี่เนระเบิดไปดีเป็นไงนี่คือ perk ฮะการใช้ perk ของผมเป็นไงแต่เครื่องนั้นก็จะใช้ได้เครื่องเดียวเนาะงงพี่เนงง มาเหยียบเครื่องที่มีระเบิดเป็นไงล่ะ โอ้โห perk นี้ถือว่าเฟี้ยวนะ แต่มันก็เหยียบ มันติดได้แค่ทีเดียว พี่เนเขาวิ่งพลาดเลยวะ ติดได้ทีเดียวป่าวะทำไม perk มันทำงานต่อวะผมไม่แน่ใจอาจจะทำต่อแต่แบบติดไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้ มันกลับมาอีกแล้วพี่เน เนียนปะ โอ้มันวิ่งไล่ลีออนด้วยวะ เราต้องคอยดูซอมบี้ด้วยเนี่ย เขาไล่กันข้างในทุ่งว่ะ จะเสร็จแล้ว skill check เยอะจังวะอุ้ยเสียงอะไร เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ งง เฟื่องหมินโดนวะ กลัวซอมบี้ เสร็จพอดี ไล่กูต่อเลยอีเฟื่องหมิน ไม่โดน ไม่โดน ลีออนอย่ามาอยู่ตรงนี้ ไง ลีออนไอ โชว์สเต็ปจุกไปด้วยหนึ่งที มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว ไม่มีหรอก <laughs> วิ่งสวนหน้าด้านๆเขาเรียกว่าวิ่งสวนหน้าด้านๆนะ อุ้ยซอมบี้อยู่ไหนวะ อ้าวเมื่อกี้มันเห็นเพื่อนเราหายไปแล้ววะ โอเค ปั่นกันเร็วนะเนี่ย มีในบ้านอีกเครื่องหนึ่ง <laughs> ลีออนแม่งโดนไล่อีกแล้วไอเวเด้อ กูจะได้ซ่อมไหมเนี่ยเครื่องนี้ <laughs> ต่างคนต่างหนี ลีออนอย่ามายุ่งกับกู ไปที่อื่น ซอมบี้อยู่นี่วะ ฟาร์มใหม่นี่ผมยังไม่เคยมาเล่นเลยนะ วิ่งยาวเลยกู เครื่องนี้สามารถติดระเบิดได้ ตอนนี้ทุกคนสุขภาพกำลังดีอยู่ ติดตั้งไปก่อนแล้วกัน อุ้ยเชี่ยตกใจ ติดตั้งระเบิดไว้แล้วนะจ๊ะพี่เนมาเหยียบนี่หน้ามืดนะบอกเลยว่าหน้ามืดนะ ถือว่าเป็น perk ที่ดีนะผมชอบ เฮ้ยเขาเงียบมากเลยวะ มาละพี่เนกูมาละ โอเคยังกดตรงทักษะดีเยี่ยมอยู่ ชอบ เอ้ยไม่น่าติดเลยจะเสร็จอยู่แล้วเฟิงหมินมั่งปั่นเร็วอ่ะมันมี perk อะไรวะ กลางลานเลยปะล่ะ กลางลานเลยรออะไรอ่ะ ใต้ดินเลยเนี่ย <laughs> ใต้ดินเลยเนี่ยไม่มีที่จุกด้วย เขาเล่นไปหมดแล้ว เอ้าลีออนล้มว่ะ แม่งเลยกดผิดมัวแต่มองลีออนล้ม ติดระเบิดไว้ก่อน โอเค อันนี้คือเราปั่นเยอะมากเลยเนี่ยเรายังไม่ได้ไปช่วยเพื่อนเลยวะ เดี๋ยวแม่งมาแน่พี่เนมาแน่ พี่เนมาตอนนี้แน่นอน โดนไล่วะ ช่วยยัง อุ้ย จิวโดนอีก อีเวนเอ้ยลากมาทำไม อย่าพี่เน พี่เนเหยียบเครื่องก่อนขอร้องขอให้พี่เนเหยียบเครื่อง โดนวะอุ้ยเชี่ยมัวแต่มองหลังไอเวนเอ้ย โอ้โหพี่เนวิ่งไล่กูแล้ว โอ้ยโดนทุบ โอ้โห แม่งเอ้ยโดนซอมบี้ตบไอเวน มัวแต่มองพี่เนโดนซอมบี้ตบอะไรวะเนี่ย เอาจิวโดนอีก เอาล่วงสองอีกสองคนก็เจ็บอะไรวะเนี่ย แล้วดูการติดเชื้อเป็นแบบสีน้ำเงิน เสียงจิวร้องแม่งตลกมาก ได้ โอ้แล้วเสาอยู่ใกล้กันแม่งโซนได้ไอเวน ไปก่อน ต้องไปหาไวรัส ตัวนี้ยังมีไอ้นั่นอยู่ ซอมบี้แม่งเสือกว่ะ ติดกับดักไว้ก่อน รีบปั่นเร็ว ซอมบี้แม่ง ผมลืมมองซอมบี้โดนไปแทบช็อก เร็วลีออน เร่งมือหน่อยเพื่อนเหมือนไปเล่นเพนบอลมาแบบเป็นสีน้ำเงิน จะเสร็จแล้ว ประตูอยู่ไหนวะลีออน ลีออนช่วยกูหน่อย ช่วยกู ตอนนี้คนหนึ่งโดนไล่อยู่จิวอีกคนโดนไล่อยู่นะผมแต่เราก็ติดเชื้อว่ะลีออนก็ติดเชื้อจะตายเปล่าวะ ประตูอยู่ไหนก็ไม่รู้นะทุกคน โอเคไอกันหมด ติดเชื้อถ้าติดไปนานๆแล้วเป็นไรปะ ไม่รู้เหมือนกัน กูตามลีออนอะ มันวิ่งไปทางนู้นลีออนใจเย็น อุ้ยมีท่อตรงนี้ mark ยังไงวะ <laughs> mark ไม่ได้ใช่ไหม ประตูอยู่ไหนอ๋อประตูอยู่นี่ แต่เพื่อนอีกคนนึงลีออนมันมีไอเนี่ยมันมีวัคซีนอะ เราไม่มีอะทำไงแล้วเราจะตายปะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อ๋อมันมีขึ้นโชว์ข้างๆด้วยเนาะว่า ขั้น1ขั้น2คนนั้นโดนว่ะเราต้องไปช่วยเขา ตัวนี้มีที่จุกอยู่ ผมแม่งวิ่งเห็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมไปช่วยเอง ช่วยแล้วนี่หว่า เอ้าไม่ใช่วัคซีนในเวนมีแผนที่ แล้วเขาหายไปไหนกันวะ สองคน อยู่ตรงนั้นกันเหรอ จิวเอ้ยผมต้องไปช่วยจิวอ่ะ ได้เสียงอะไรวะใครหัวเราะ เออเอาดิเอาดิไปไปไปจิวจิววิ่งไปที่ประตู อุ้ย ทำไมมันตีทีเดียวล้มวะ The fuck เอ้ย ทำไมเขาตีผมทีเดียวล้มอ่ะงง เรียบร้อยกูสาจะมาช่วยเพื่อนตายคนเดียว เวรเก่า <laughs> โคตรแย่เลย จะมาช่วยเพื่อนแต่ตายซะงั้นกู แม่งเอ้ย จบกันชีวิต เขาไม่เห็นเราเขาไม่เห็นเรา ผมจะคานไปท่อผมจะคานไปท่อ แม่งเห็นโถเอ้ยจบกัน ทำไมเขาตีผมทีเดียวล้มวะงงไม่เข้าใจ เฮ้ยเขาพามาส่งเลยว่ะ เฮ้ย คนจริง เฮ้ยเขาพามาส่งว่ะ ผมจะวิ่งไปท่อแล้วกัน ไหนๆเขาก็พามาส่งแล้ว เฮ้ยเขาพามาส่งว่ะ สุดยอด แต่ผมงงว่าทำไมผมโดนทีเดียวล้มวะเพราะว่าติดเชื้อปะ ไม่แน่ใจเหมือนกันผมไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจอันนี้ <laughs> ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆโอ้โหเวลหนึ่ง โอเค อ๋อเขามีไอ้นั่น เขามีโนวัน โอ้ย ถ้าเปิดเขาก็มีครบเลยเนาะ โอเคก็ถือว่า สนุกฮะทำแต้มได้น้อยที่สุด <laughs> ปั่นอย่างเดียว โอเคเดี๋ยวนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะผมเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกับลีออนเนาะคลิปนี้นี่แม่ง มั่วซั่วชิบเป่ง <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วผมบ๊ายบายทุกคนสวัสดีครับ